มีแปลกๆ ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นขโมยป้ายวัดนี่นะ ไม่รู้จะเอาไม้ไปทำอะไร คงจะตายอดตายอยากมั้ง เพิ่งเห็นนี่แหละเกิดมาก็เพิ่งเห็นนี่ ตอนนั้นทุบ ป้ายวัดหักครึ่ง อันนั้นก็ยังรู้ว่าเขาโกรธเราอยู่ เขาไม่พอใจเรา อันนี้ขโมยไปเลย อันนี้แสดงว่าเขาพอใจเอาไปกราบไปไหว้ได้ไง ฮะ เขาก็ฟังอยู่นี่แหละ มีแปลกๆอยู่นี่ นี่ยกไปเลย งัด ดูพฤติกรรมคงใช้เวลา มากพอดูนะคงจะเงียบๆกลางคืน มันเป็นไม้ประดู่อย่างดี <laughs> มันขำๆอ่ะ ก็เห็นว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ก็สร้างวัดมานี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเห็นว่าใครมาขโมยชื่อวัดป้ายวัดไปเลย มีแต่เห็นของห้วยดินเรานี่แหละ <laughs> แปลกๆกันนี่ ฮะ ว่าเพิ่งเห็นนี่แหละ มีแปลกๆกันนะ คงจะเสน่ห์มากหรือไงฮะ เสน่ห์มากก็ไปนอนกอดนอนไหว้ไปงั้นนะ <laughs> มีแปลกๆเคยเห็นไหมยายเขาขโมยป้ายวัด ป้ายใหญ่ๆแบกไปเลยอ่ะ เพิ่งเห็นนี่แหละ ป้ายที่ออกมาจากบ้านเนี่ย ทำใหม่แล้วตอนนั้น เหลือป้ายนี้ก็ใกล้จะไปแล้วล่ะ ที่สามแยก <laughs> เป็นไม้ประดู่ของขายได้หลายตังค์ เขาก็ไปซื้อยากันมั่งนะ ถ้าจะเอาไปนะคิดว่านะ ก็ช่างเถอะก็ตายอดตายอยากมันก็ปล่อยเข้าไปไม้แค่แผ่นนะ <laughs> ไม้ก็ไม่ได้ซื้อหรอก เนาะนี่คนมาถวายคนนี้ก็มาถวาย อันนี้ทำมาจาก โน่นจาก อะไรล่ะ สุวรรณคูหา ทำมาจากสุวรรณคูหานั่นน่ะ ทำมาจากอำเภอสุวรรณคูหา ลูกเขาทำมาป้าย1 2 3 3ป้าย เขาก็ติว่าหลายปีแล้วล่ะ2 ปี 3 ปี ปีนี้ว่าเอ้า มันหายไปไหนวะ <laughs> พิณฑบาตเอ้าชื่อวัดหาย <laughs> โอ้มีแปลกๆครับพวกเราเนี่ยนะ ตอนแรกเขาปุ๊บทุบป้ายตรงนี้ ป้ายตรงหน้าวัดสวนจิกนี่ทุบหักครึ่งตรงนั้นเราก็ยังทราบว่าเขาไม่พอใจเราอยู่นะ ตอนนี้ลูกเขาก็ ครูบ้านโคกลาง เห็นในเฟซ ว่าก็ทุบป้ายวัดป่าห้วยรินทำมาถวายเลยนั่น เป็นไม้สะเดา ก็ติดไว้ให้ลูกเลยนะเท่านั้นนะ ทีนี้ ถ้าจะทุบไม่หัก นอกจากเลื่อยเพราะเป็นไม้แก่นไม้สะเดา ก็เลยยังไม่ได้หักที่ตรงนั้นน่ะที่ตรง ปากทางเข้าวัด สวนจิกนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้ก็ก่อนนั้นจะมี รุ่นเดียวกันนี้นะตัวนั้นแล้วก็ทางเข้าวัด นะ ก็เปลี่ยนตัวนั้นก็ได้เปลี่ยนตัวสามแยกกันนะ ตัวนี้ก็เอาภาพเอาไอ้ ตัวใหญ่ๆตัวเก่านะที่เราอยู่ข้างนอกเอามาใส่แทนก็ได้ตรงนี้นะ ตัวนั้นตัวเก่ามันมีอยู่ ใช่ๆตัวนั้น มรดกของกิจสงฆ์กันแหละตั้งแต่สมัยก่อน แต่สมัยที่ยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่ ไปตามหาช่างแกะสลัก ไม่รู้ว่าใครแนะนำเจ้านุหรือไงนี่แหละ อะไรไป ไปตอนนั้นก็อยู่ในกระนวล ก็เลยไปทำก็ได้ตอนนั้นแหละตั้งแต่ไหนแต่ไรมา สุดท้ายก็ไม่คิดว่าจะมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะ โลกมันกลมนะกิ่งไปกิ่งมา เป็นอย่างนั้นนะ นี่ก็ทำใหม่นะ หรือเขา ขโมยไปแล้วก็ทำไหมเนาะ ไม่เราเยอะแยะอยู่ ฮะ หรือเขาคงจะรู้อ่ะ เขาคงจะรู้ว่าขโมยไปเดี๋ยวเขาทำใหม่ละงามกว่าเก่าว่างั้นนะ เขาคงจะรู้แหละ ถ้าไม่รู้ก็คงไม่กล้าขโมยหรอกมั้ง คงจะรู้ว่ามีช่างนิ้วนี่มีแต่ป้ายงามๆนี่เอาสักป้ายก็น่าก็จะว่า น้องๆนั่นแหละ จะต้องรู้แหละ มีแปลกๆไม่เคยเห็นก็เห็นละ มีแปลกๆของเรานี่นะ ในผมนี่ตายแล้วว่าลูกเนี่ยฮะ ฮะ ตายแล้ว มันต้องถามก่อนเหมือนกับวันนั้น วันนั้นมาคนยังไม่ตายมาทำบุญให้กัน มันทะเลาะกันที่ พี่น้องแย่งมรดกกันก็ทะเลาะกัน มาทำบุญให้กันอุทิศบุญกุศลให้นะนั่นนี่เอ้าก็นึกว่าตายแล้วยังไม่ตาย มันทะเลาะ นี่แปลกๆนะ ทางด้านขอนแก่นนี่นะ มีแปลกๆนะ เอ้าไม่ตายแล้วยังวะโอ้ยังไม่ตายว่า เอ้ายังไม่ตายอุทิศบุญส่วนกุศลให้กันนี่ด้วยเหตุอะไรนี่ มันทะเลาะกันว่า พี่น้องกันนั่นแหละแย่งที่แย่งอะไรกันก็อ๋อเหรอ อยากจะทำให้ใจเขาเย็นลง เราก็ไม่ทราบ ใจของผู้เป็นเรื่องกันหรือว่าใจของคนมาทำนี่ร้อน เห็นไหมล่ะ ก็แสดงว่าใจของคนมาทำนี่มันร้อน บางคนนั้นเขาไม่ได้มาทำ นี่เรื่องของมัน ใหญ่เข้าใจไหมคนมาทำบุญให้กันนี่ บอกว่านี่เป็นเรื่องเป็นราวกันว่า คนนั้นอ่ะมันเล่าร้อนใจมันร้อน มันไม่ดีมันพูดกันไม่รู้เรื่อง แต่คนเขาเล่าร้อนไม่เห็นเขาว่าเขาทำบุญว่าใครเล่าร้อนกันแน่นะ นี่เรื่องของเรื่องมัน ก็เลยมาทำบุญวันนั้น ใจเขามันร้อนมันพูดกันไม่รู้เรื่องว่างั้น ทำบุญเพื่อให้เขาจะได้เย็นบ้าง โอ้ มันจะเย็นได้ยังไงอ่ะ เพราะความเล่าร้อนตัวนี้มัน ถ้าเป็นผีพอพูดกันได้ ใหญ่เข้าใจไหม อันนี้เป็นมนุษย์อยู่นี่ ถ้าเป็นผีนี่พอคุยพอคือผีนี่สอนง่ายกว่ามนุษย์อยู่ อันนี้มนุษย์มันสอนยากเอง <laughs> นี่ก็มาทำบุญให้กัน มันก็เฉยที่ ไหนล่ะเพราะอีกฝ่ายไม่ได้สนใจในการสร้างบุญสร้างกุศล อีกฝ่ายชอบสร้างบุญสร้างกุศลอีกฝ่ายไม่ชอบสร้างบุญสร้างกุศล นั่นเรื่องของเรื่องมัน ว่าจะทำให้มันดีขึ้นก็ดีก็คือสบายใจ ทำบุญก็คือความสบายใจ คือความพึงพอใจในการทำบุญตัวนั้น ทำแล้วสบายใจก็สาธุ ก็ได้บุญก็ความสบายใจเกิดก็จะดีขึ้น ความชุ่มเย็นของใจก็จะเกิดผู้สำหรับผู้ทำบุญ อย่าอุทิศบุญกุศลให้ คนที่เขาร้อนนะ ร้อนมันพูดกันไม่รู้เรื่อง ใจเขาไม่ได้ฝักใฝ่ในบุญ เขาก็ไม่รับเขาก็ไม่สนใจมันก็เร่าร้อนต่อไป นี่ก็เหมือนที่จะบอกว่า เวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ทำบุญให้กันได้ไหม นี่ มันจะเย็นไหม มันก็มีส่วนไหม ถ้าจะพูดถึงนะ มันก็คงมีส่วนเพราะได้สังเกตเห็นหลวงปู่นี่นะ <coughs> นี่จากบ้านมานี่ก็10 กว่าปี 16 17 ปี พี่น้องนึกว่าตายแล้วก็ทำบุญให้ อุทิศบุญส่วนกุศล ไปให้กับน้องมาให้กับน้อง เนี่ย หลวงปู่ก็อยู่วัดห้วยรินนี่แหละปีนั้น มีความรู้สึกว่าคิดถึงบ้าน <laughs> นั่นแหละคิดถึงบ้านนี่ทำไมคิดถึงหน้าพี่หน้าน้องหน้าอะไร นั่นแหละก็เลยให้คนไปตามดู เขาทำบุญ ทำบุญ ได้หลายเดือนนี่แหละ ทำบุญเอากระดูกพ่อกับแม่เข้าธาตุ แล้วก็ทำเป็นปลอมๆว่าเอากระดูกหลวงปู่เข้าธาตุด้วย แต่ที่จริงหลวงปู่ยังไม่ตาย แต่มีความรู้สึกว่าคิดถึงบ้าน คิดถึงหน้าพี่หน้าน้อง มันก็จะมีส่วนอยู่นะยายเนาะ คือว่ายายว่าไง เนี่ยในการละครั้งหนึ่งมาอยู่นี่ใหม่ๆ โยมผู้ที่มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะ ลูกสาวเขาหายไป3 ปี ไม่ส่งข่าวให้ทราบ นี่เจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่ง หลานหายไป คนแถวนี้แหละ เข้ามาทำบุญเอาคนนี้ก่อนเอาคนลูกหายไป3 ปีนี้ก่อน นั่นทำบุญ หลวงปู่ก็เลยแนะว่าเอ้า มันก็มีนะในสมัยโบราณนี้ก็ทำก็เหมือนหมามันหายหมามันหายอย่างนี้ก็กั้นใจก็ร้องใส่หม้อนึ่งมันก็กลับมาอยู่ ยายเคยทำปะ หมามันคิดถึงหมาไงเฮานี่ทำบ่อยหมา มันหลงบ้าน กั้นใจร้องใส่หม้อนึ่งเรียกมันมา ไม่เกิน3 วัน หมาตัวนั้นกลับมาถึงบ้านทันที นี่ มันก็มีเรื่องอยู่ที่บ้านอย่างนี้แหละเขาทำบุญลูกเขาหายไปหลายปีพอทำบุญปั๊บ ได้ไม่กี่เดือนลูกก็กลับมา นี่ยายแม่นี่มาทำบุญ เขาก็เลยแนะนั่นแหละลองดูนะว่า เขียนชื่อที่ไอ้เขาเนี่ยนะ วันเดือนปีเกิดก็ทำบุญ ก็เครื่องบุญที่ทำให้คนตายนี่แหละทำให้ปีนั้น ไม่นานนะ เราก็ส่งบุญไปถึงถ้าตายแล้วก็ขอให้รับบุญรับกุศลนะ ถ้าวิญญาณยังอยู่ก็รับทราบว่าแม่คิดถึงมาก แต่ถ้ามีชีวิตอยู่ ก็ขอให้สิ่งที่ เรียกว่าพวกเทพบุตรเทวดาเทพธิดาไปดลใจผู้หญิงผู้ชายคนนี้หน่อยนะให้เขาคิดถึงแม่แล้วก็กลับมาหาแม่บ้าง กี่เดือนเท่าใหญ่แก้ว ครึ่งปีนี่นะ ประมาณครึ่งปียาย ลูกสาวกลับมา สมัยก่อนนี่อยู่วัดตลอดนะผู้เป็นแม่ ลูกสาวกลับมาโอ้ยก็ หนีตามผู้ชายไปไม่คิดถึงแม่ <laughs> ไป3 ปี นี่อยู่เมืองนอกโน่น พอกลับมาปั๊บ แม่ที่คิดถึงลูกมากๆที่มาวัดตลอดตลอดพอลูกสาวกลับมาไม่มาวัดเลย เอาเป็นอะไรแล้วละว่างั้นพอกลับมาโอ้มันยาก พอลูกมาแล้วยากอ้าว3 ปี ยายนี่ปิดห้องร้องไห้ ไม่ไป ยุ่งกับคนภายนอกไม่ไปวัดวาลาไม่ไปไหนปิดประตูร้องไห้เป็นโรคซึมเศร้า นี่ แต่พอลูกมาแล้ว ไม่รู้ว่าโรคซึมเศร้าหรือโรคดีใจไม่เห็นมาวัดอีก นี่ยายเข้าใจไหม นี่ก็ทำบุญนี่มันก็ได้ผลอย่างนี้แหละ แม้จะมีชีวิตอยู่มันก็ได้ผล ก็มาวันนั้นก็ว่าจะทำให้เขาใจเย็น เรื่องร้ายจะกลายเป็นดีมันก็เป็นกำลังใจนั่นละจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่ที่บุญกุศล ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ในอดีตที่เรียกว่ากรรมนั่นแหละกรรมที่เราสร้างมาดี มันก็แคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งก็ชนะ สิ่งที่เลวร้ายได้ แต่ถ้าเราทำมาไม่ดีล่ะ มันก็ไม่สามารถชนะสิ่งที่เลวร้ายได้ มันก็จะเป็นอย่างนั้น สู้ดี เราปฏิบัติธรรมเอาของเราดีกว่า ได้แค่ที่เราทำได้ เหมือนพวกมาอยู่นี่นะ มีเวลาก็ทำมีเวลาก็ทำ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติ ช่วงที่มันยังห้าวหันอยู่นั่น ใหม่ๆนี่มันทำได้ แต่ว่าเมื่ออายุการพรรษามากขึ้นมากขึ้นแก่ชราภาพไปเหมือนหลวงปู่เนี่ย เดินเหนือก็ลำบาก สิ่งที่มันห้าวหันเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล มันมีไหมในใจมันมีแต่มันทอดอะไรตายอยากอะ เพราะว่าร่างกายมันไม่ไหวอะ เดินเหินลำบากมันเลยท้อ ก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย มันก็เลยไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่คิดที่จะสร้างโน่นสร้างนี่สร้างนั่น มันเหมือนความตายมันคอยเวลาการอยู่อย่างนั้นความรู้สึก สมัยก่อนนี่โอ้การนอนมีมากที่หลุมฝังศพ นั่งมันตายไปเลยเดินนี่มันตายไปเลยนั่น เดินไม่ได้เอาไม้ยันไป ดูที่ มันฮึกเหิมเพราะร่างกายก็จิตใจมันฮึกเหิม นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน อันนี้ก็มันก็ไม่ได้ขี้เกียจขี้คร้านนะ มันก็ยังเป็นปกติมันอยู่นะแต่ว่ามันร่างกายมันไม่ไปอ่ะ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน เดินจะเหินก็ลำบากก็นั่งก็ลำบากอ้าวเรื่องมันเป็นอย่างนั้นโอ้ เนี่ยที่บอกว่าในช่วงที่มันฮึกเหิมช่วงที่มันสละเป็นสละตายเอาช่วงนั้นแหละปฏิบัติธรรม ให้มันถึงจุดมุ่งหมายของมันปั๊บ ข้ามฝั่งแล้วค่อยว่ากันตอนนั้น แต่พูดถึงว่า ถ้าร่างกายมันดีนี่ก็เหมือนหลวงปู่นี่ปีพ.ศ. 2545จบเรียบร้อยปั๊บเข้าป่า ยังห้าวหันอยู่นะ นั่นน่ะ ยังไม่ได้สนใจกับทั้งโลกยังไม่ได้สนใจกับคำพูดยังไม่ได้สนใจกับใครไม่สนุกห้าวหันในภาคปฏิบัติ เพราะเป็นวิหารธรรม เนี่ยมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ในภาคปฏิบัติเราชอบงั้น ทุกวันนี้ก็ดังที่ลูกเห็น เดินไปโน่นเดินไปนี่ก็ลำบากกันนะเห็นไหมล่ะ นี่ก็จะทำยังไงมีเวลานี่หน่อยก็พาลูกทำสร้างบุญสร้างกุศล นี่เรื่องของเรื่องมันเราทำเท่าที่เราพอทำได้ นี่จะให้เว้นถึงเวลาเดินจงกรมลงไปนี่3 ปีแล้วไม่มีโอกาสเลย ไม่มีโอกาสก็คือขามันไม่ได้ผล ในเรื่องของเรื่องมันใช้ขาพอที่จะเดินไปโน่นไปนี่เล็กๆน้อยๆ พอช่วงที่มันเป็นหนักก็นั่งที่ลูกเห็นเมื่อกี้นะ ใช่ไหมล่ะ ไปไหนก็ลูกก็เอารถเข็นไปเข็นไป อันนี้ลูกเดินเหินได้นะพอเริ่มที่จะปรับสภาพ เราก็ดูมันอยู่ว่ามันจะทรงตัวได้ เป็นนานเท่าไหร่ แล้วเราก็ปรับสภาพของเราใหม่ ปวดเราก็พลิกปั๊บ ปวดทางซ้ายก็พลิกปั๊บปวดนิดหน่อยก็พลิกปั๊บปวดเดียวก็พลิกปั๊บ ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนไม่ได้สนปวดก็ปวดไปเลยปวดสุดแล้วมันก็ชาเพราะมันเคยนั่งข้ามเวทนามาแต่ทีนี้ทำไมจึงปรับสภาพเอ้า นี่แหละมันแก่ชราภาพอะไปบังคับยังไงมันก็จะพังอยู่แล้วอะ นั่นแหละ ค่อยดูแลมันให้มัน อยู่ไปได้สักนิดหนึ่งดีไหมเพื่อลูกเพื่อหลานเท่านั้นนั่นแหละเปิดนี้ก็พลิกเปิดนี้ก็พลิก ในก่อนนี่โอ้ยไม่มีทาง นั่งอยู่กับลูกนี่เอานั่งก็ทั้งวันก็ทั้งวันไม่มีพลิกอ่ะ แต่ทุกวันนี้เดี๋ยวเดียวก็พลิกแล้ว10 นาที20 นาทีแล้วก็พลิกแล้ว อันนี้นั่งได้นานนั่นเนี่ย นั่งพับเพียบได้นาน เนี่ย ก็ลองนั่งดู พอนั่งไปนั่งมามันปวดเอว มันนั่งได้อยู่แต่ว่า ถ้าเราลุกออกไปแล้วผลลัพธ์ของมันก็คือปวดเอวเพราะกระดูกมันทับเส้นตรงนี้ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน ใส่เอรัดอะไรไว้ตอนแรกตอนนี้มันเลยอึดอัดก็ไม่ใส่ ก็เลยปล่อยให้มันไปธรรมชาติของมันเวลามันปวดมาแล้วก็ค่อยปรับสภาพมันนะเห็นไหมนี่มันแก่ชราภาพมามันทำอะไรไม่ได้ มันไม่เหมือนช่วงที่เป็นหนุ่มฮึกเหิมอยู่นั่น สติกำลังปัญญาก็ดีพละกำลังกายก็ดีนั่นแหละอะไรมันก็ดีหมดกำลังใจก็ดีแต่พอแก่ชราภาพโอ้มันจะตายแล้วเนี่ย นั่นแหละ อะไรก็พอแล้วก็ มันก็อยู่ไปกับลูกกับหลานสักพักก่อนดีกว่ามั้ง นั่นแหละ วิหารธรรมคือทำเป็นเครื่องอยู่ก็คือเอาตัวนี้แหละพออยู่ได้ตามหลักคำสอนของพระองค์เลยคือจบตรงนี้แหละก็เลยว่างั้นมันก็เลยพอถูพอถ่ายไปอยู่กับลูกกับหลานไปตรงนั้น